โอ้บ่ได้ลงรถเลยพี่น้องเพิ่นเหมาแล้วห้าตัวห้าหมื่นแปด งัวสิบ สิบสองถึงสิบห้าเดือน เนี่ยสองตัวนานสองปีแล้ว งัวผู้ขายดีนะครับงัวผู้นะพอได้ขายพอมีราคาอยู่งัวผู้ เพิ่นเหมาแล้วล่ะครับ นี่ เอาเข้ามาเร็วๆพี่น้องเอาเข้ามาเร็วๆนี่เอาเข้ามาเร็วก็ได้ขายเร็ว
นั้นนะครับผมเข้าตลาดนะครับส้มป่อยน้อยเมื่อวัน พฤหัสนะครับวันพฤหัสวันศุกร์นะครับแล้วก็วันเสาร์นี่เขาแยกกันชั่ง วันศุกร์ช่วงบ่ายนะครับก็เขาแยกกันชั่งเลยพี่น้อง นี่คือเป็นซื้อส้มป่อยนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับนี่เจ้าเดียว นะครับเอาขึ้นรถยัง เจ้าของงัวยังเอามาส่งวันหมดนะครับอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวนะครับ นั่นนี่ก็เจ้าของงัวนะครับยังเอามาส่งวันหมดนะครับนะ คือซื้อเหมาทั้งรถนะพี่น้องนะครับเหมาทั้งรถเลยมาห้าตัวที่ให้เบิ่งนะครับนะมีการแย่งกันซื้อนะครับบางท่านก็สิบ่ทันนะครับบ่ทันเวียดนามบ่ทัน กัมพูชานะครับนะแต่กัมพูชาบ่ได้ซื้องัวผู้ดอกพี่น้องนะเพิ่นซื้องัวแดงงัวมันนะครับนะ อาจจะบ่ทันเวียดเพราะว่าถ้าผู้น้อยดูหล่อๆยิ่งเป็นชาลูเล่นี่นะครับ นะจะได้แข่งกับเวียดนามเลยนะครับนะ เพิ่นก็เลยซื้อทั้งรถไปเลยนะครับนะนี่นี่เจ้าเดียวนะครับ มาอีก สองสาม เจ้านะครับสองเจ้านี่แปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวนะครับ เยอะมากนะครับนี่ตลาดส้มป่อยตลาดเดียวดิพี่น้องนี่ ตลาดส้มป่อยตลาดเดียวนะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับนะ นี่ก็สองสามเจ้านะผมทายให้เบิ่งนี่ คนละเจ้าได้พี่น้องครับเจ้าแรกนะครับนะเจ้าแรกนะคนเดียวนะครับเดี๋ยวมีสองสามเจ้า ก็ประมาณแปดสิบถึงหนึ่งร้อยตัวนะครับนะ นี่นะครับ เนี่ยผสม เวลาผสมพอพันธุ์กับผสม นะแก่ๆหูสั่นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นะครับผมก็ได้พูดคุยนะครับกับพี่กับน้องในห้อยนะครับเป็นงัวที่ได้ขายทั้งปีนะครับงัว เป็นบรามันนะพี่น้องนะแต่หูสั่นๆหนาแก่ๆในพี่น้องนะมีนะครับหูสั่นๆหนาแก่ๆนะครับพอพันธุ์ใหญ่เลยล่ะพี่น้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบนี่สูงนะครับ นะผสมแบบนั้นเลยพี่น้อง เวลาขายนี่ขายง่ายนะครับนะ นี่งัวลอยนี่หมื่นถึงหมื่นสาม กวาดซื้อนะครับนะในห้างกวาดซื้อหมดนะครับ ตัวที่บ่ได้ขายคือตัวที่เจ้าของงัวบ่แยกนะครับบ่แยกออกจากแม่นะครับนะนั่นแหละคือบ่ได้ขาย ถ้าแยกก็คือได้ขายนะครับนะ เพิ่นก็สู้ราคานะครับสู้ราคา นะ ขยับก็ขยับประมาณพันนะครับ พันถึงสองพันบางบ่เกินนี่นะครับงัวผู้นะครับ งัวเนื้อ เขาก็อ่านใส่เนื้อคือกันนะครับนะงัวผู้ แต่ก็ถอยก็บ่เกินนั้นนี่ราคาผมขึ้นให้เป็นราคาซื้อขายกันจริงนะครับนะเพื่อเป็นประโยชน์นะ บางทีผมบอกอะ ก็เป็นแนวทางเลยนะครับนะแต่ผมจะขึ้นเป็นราคาซื้อขายจริงให้นำนะครับนะ เพราะว่าเวลาพี่น้อง อุตส่าห์ สละเวลานะครับอันมีค่าของพี่น้องมาเบิ่งนะครับนะผมใส่เข้ามานั่นเลยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณที่เขามารับคน พี่ๆน้องๆเนี่ยแหละครับนะเขามารับชมแม้กระทั่งผู้ชมประจำหรือว่า ผู้ที่กำลังเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับกดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ขอบคุณมากๆนะครับจากใจนะครับที่เขามา ดูคลิปนะครับนะ ราคาที่ผมขึ้นให้นะครับเป็นราคาซื้อขายจริงนะครับนะราคาซื้อขายจริงเพื่อเป็นประโยชน์ ตัวนี้เป็นภาพประกอบนะครับกับ ไปเบิ่ง บรรยากาศจริงๆนะครับไปเบิ่งที่คลิปหลักคลิปหลักผมจะขึ้นไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะครับถ้าคลิปยี่สิบนาทีคือคลิปหลักนะครับเป็นคลิปตลาดนะครับลงวันที่ให้นะครับ ส่วนผมบ่ได้เข้าผมเข้าวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เลยพี่น้องเด้อ นอกจากนั้นผมก็สิมาทำเป็นวิเคราะห์นะครับนะ พูดแนวทางนะครับนะ มีประโยชน์นะครับงัวแบบใดเขาซื้อขายกันในตลาดนะครับนะงัวผู้งัวเมีย ขออภัยครับงัวตัวเมียงัวหมัน นะครับ งัวชาลูลี่บ่งัวบรามันนะครับนะ เป็นแนวทางนะครับร้อยเลี้ยงเพิ่นก็มาซื้อแบบใดจังซี่ครับเป็นแนวทาง ส่วนสูงส่วนหยังผมก็บอกให้นะครับนะ กล้องผมสิวางไว้อยู่ระดับ ใต้ใต้ข้างเนี่ยประมาณนี้แหละครับนะพี่น้องก็ลองเบิ่งเนี่ยกล้องก็อยู่ประมาณนี้ผมยืนตรงนะครับ เนี่ย งัวตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบได้นะครับ สี่หมื่นหกนะครับสี่หมื่นหกนะ เนี่ยเวียดนาม ซื้อนะครับสองตัวนะ สี่หมื่นหกพันบาทนะครับนี่ห้าปีคันแก่ๆเพิ่นก็ซื้อสี่หมื่นกว่านะครับ แต่กันสามสี่ปีเพิ่นก็อยู่ประมาณสามหมื่นกว่านะครับนะ งัวบรามันไทยก็อยู่ประมาณนี้นะครับราคาแบบกลางๆนะครับ เนี่ย นี่พี่น้องสองหมื่นสองนี่เขาเอาไปงานนี่พี่น้องนี่ เอาไปงานเอาไปใส่ในงานนะครับนะ บ่ขายนะครับเพิ่นสิเอาสองหมื่นสี่วิ่งนะครับนะนายฮ้อยบอกเลยลัก อ่างัวผู้แลนนะสำหรับ เนี่ยศุกร์เสาร์เนี่ย ตลาดส้มป่อยน้อยตลาดแยกกันช่างเพิ่นบอกเลยงัวผู้แลนนะครับ นี่สองหมื่นสองไม่ขายนะครับนี่ สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่เนาะสามสิบ ห้าถึงสามแปดนี่แหละครับประมาณนี้ นี่ครับตัวนี้ ประมาณร้อยสามห้าแหละครับสามห้าเนี่ย นะนี่นี่หูสั้นๆหนาแก่ๆนี่แหละครับ นี่ถ้าผสมก็ผสมแบบนี้เด้อพี่น้องเนี่ยตลาดต้องการนะครับขายได้ทั้งปีนี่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 หูหูเหียนเนี่ย หน้าที่แก่ๆนะครับ เนี่ยสองหมื่นสองบ่ขายนะครับ เอาสองหมื่นสี่เลยครับนะ ชาวบ้านมาซื้อไปเนี่ย เลี้ยงในงานนะครับนะ อืม เอาตัวนี้ได้หมื่นเก้านะครับหมื่นเก้า น้อยๆหมื่นเก้าสองร้อยนะครับประมาณนี้ครับ เป็นสีลายๆคือเสือจังน้อยนะ นะคลิปนี้ก็จะมา บอกนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับนะผมเข้าตลาดใหญ่จังหวัดศรีสะเกษนะครับบ้านผม นะ ส่วนราคานะครับพี่น้อง อ่าคนซื้อก็คนเดียวกันหมดนะครับตลาดนะภาคอีสานตอนล่างเนี่ย แม้กระทั่ง เกือบทั่วภาคอีสานนะครับคนซื้อคนเดียวกันนะครับเวียดนามก็ เพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ไปวนนะครับนะ ตามหลักแล้วก็ถ้าจริงๆถ้าตลาดเดียวก็จะพอรู้นะครับราคาแต่พี่น้องก็อยากเบิ่งตลาดบ้านเจ้าของนะครับผมเข้าใจนะครับ แต่ในห้างคนซื้อคนเดียวกันนะครับตลาดส้มป่อยน้อยตลาดแยกการช่างตลาดวารินเนี่ย ถามตลาดใหญ่นี่คนซื้อคนเดียวกันแม้กระทั่งศรีขอรภูมินะครับสุรินทร์เนี่ยแม้กระทั่ง สังขะจังซี่คนซื้อคนเดียวกันนะครับคนซื้องัวเนี่ยนะครับในห้างเนี่ย นะเพิ่นก็ซื้อราคาที่เพิ่นร้อยที่เพิ่นซื้อแหละครับนะ อ่ะ ตามจริงไปทายตลาดเดียวกับรู้ราคาได้นะครับแต่พี่น้องคือว่าแล้วก็อยากเบิ่งตลาดเจ้าของนะครับนะ เข้าใจนะครับ แต่คนไทยเขาก็ทายทุกตลาดละครับนะเขาไปได้ นะครับนะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดนะกรีดยางน้ำเน่พี่น้องนะเก็บขี้ยางหยอดน้ำกรดนะอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นอาชีพเพื่อนนะพี่น้องนะถ่ายคลิปมาพอมีรายได้ นิดๆหน่อยๆนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็ภูนะครับวิ่งนะครับนะ นะ อย่างหน่อยก็ได้ซื้อขายนะครับได้ซื้อขาย มีคนซื้อนะครับ ในหอยวิ่งอยู่ในตลาดนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ